สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชมครับจังหวัดสมุทรสงครามกับคำว่าแม่กลองเนี่ยก็เป็นจังหวัดเป็นสถานที่เดียวกันนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะเลยครับยกตัวอย่างนะครับค่ายบางกุ้งนะครับตั้งแต่สมัยนะครับพญาตากนะครับแล้วก็มารบราฆ่าฟันกับพม่าป้องกันประเทศไทยเรานะครับถัดจากค่ายบางกุ้งนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีอีกตลาดร่มหุบนะครับซึ่งตลาดนี้นะครับเป็นพี่ชลีว่าเป็นตลาดเสี่ยงตายมากกว่านะครับเพราะว่า ในแต่ละวันนะครับจะมีรถไฟนะครับพาตลาดวันละแปดเที่ยวนะครับแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของชาวแม่กลองจริงๆนะครับหรือว่าหลายๆคนนะครับที่อยากจะมนต์เสน่ห์ของแม่กลองดีกว่าก็คือความเป็นธรรมชาติความเป็นชาวบ้านนะครับแล้วก็วิถีชีวิตชุมชนของชาวแม่กลอง นะครับวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับชื่อบ้านกรนรา ทำไมเหรอครับก็คือว่าบ้านกรนรานะครับเป็นบ้านเก่าแก่นะครับซึ่งมีวิถีชีวิตชุมชนรวมทั้งธรรมชาติที่นี่สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมครับที่ยืนข้างๆพี่ชาลีนะครับก็คือพี่นุพี่นุจะเป็นผู้บริหารบ้านกรนราพี่นุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นุครับขออนุญาตเรียนถามเลยครับว่า
ครับผม
พี่นุมีแรงบันดาลใจอะไรครับมามาเปิดบ้านกรนราที่นี่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วที่นี่นะเป็นบ้านต้นตระกูลของเราเป็นตั้งแต่ร้อยยี่สิบปีมาแล้วนะคนละแวกแถวๆเนี้ยเกิดที่นี่กันทั้งนั้นเลย
อย่าบอกนะว่าบ้านหลังที่ผมเห็นเนี่ยอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
นะฮะ ใช่ฮะใช่ฮะหลังนี้เลยร้อยยี่สิบปีครับผม
โอ้ทำไม ทำไมยังดูใหม่เลยอะพี่ยังดูแบบ
ก็มีการดูแลอย่างดีอะนะฮะ
เหรอเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะเนี่ย
ครับผม เป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยเป็นไม้สักไม้แดงครับผม
เป็นทรงไทยด้วยเป็นเป็นไทยโบราณเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ฮะใช่ใช่
แล้วก็บรรยากาศภายในพื้นที่เนี่ยเนื่องจากของเราเนี่ยติดกับลำคลองเลยใช่ไหม
ใช่ฮะใช่เป็นคลองไปบางพางออกปากอ่าวแม่กลอง
ลำ อ๋อนี่ครับ
ไปทะลุแม่น้ำก่อนใช่ครับแม่น้ำแม่กลองแล้วก็ไป
พายเรือจากพายเรือจากบ้านกอนราไปทะลุแม่น้ำแม่กลองได้เลย
ทะเล ออกทะเล ใช่แล้วก็ออกทะเลได้ด้วย
ออกทะเลได้อีก
ใช่ฮะใช่
โอ้โห
ด้านนี้จะไปออกเพชรบุรีได้
ไปจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีราชบุรีด้านนี้ไปแม่น้ำแม่กลองเลี้ยวซ้ายก็ไป
ด้านนี้ด้านนี้ อ๋อ
ราชบุรี
อ๋อครับผม
ครับผม
เอ๊ะพี่นุ ในบรรยากาศของบ้านกอนราเนี่ยนะครับ เห็นว่าเช้าๆจะมีพระพายเรือมารับบิณฑบาตใช่ไหม
ถูกต้องฮะใช่
หน้าบ้านเรามีไหม
มีฮะมีมีมี
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาพักที่บ้านเรานี่ก็สามารถจะใส่บาตร
ครับผม
กับพระที่พายเรือมารับ
ถูกต้องฮะใช่ใช่ใช่ทางบ้านกรราจะจัดให้หรือว่าทางลูกค้าที่มาพักที่นี่จะจัดเป็นเครื่องสังฆทานอะไรมาเองก็ได้อันนี้เราฟรีสไตล์เลย
โอ้โหเป็นเป็น ใครมาพักที่นี่ได้ทั้งความสุขได้ทั้งอากาศสดชื่นได้ทั้งได้บุญด้วยได้ใส่บาตรด้วย
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวนี้คนไทยเราห่างวัดกันเยอะ <laughs> คนไทยเรา
ครับผม
นะครับเอ่อเท่าที่ขออนุญาตสนทนากับพี่นุนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพี่นุถ่ายทำบรรยากาศของบ้านกรนราให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึง
ได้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 
นะครับ ท่านผู้ชมครับที่พี่ชลีกับพี่นุนะครับสนทนากันนะครับอยากดูไหมครับว่าภายในบรรยากาศของบ้านกรนราเป็นยังไงบ้างติดตามชมเลยครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปดูให้ทั่วของบ้านกรนราเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับติดตามชมกันเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับที่บ้านกรนรานะครับ มีการจัดพิธีมงคลสมรสนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวหรือว่าคู่บ่าวสาวนะครับชอบใจบรรยากาศของบ้านกรนราก็มาจัดพิธีมงคลสมรสกันกลางเรือนนี้เลยครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับนี่แหละก็คือบรรยากาศของบ้านกรนรานะครับพี่นุครับพี่นุมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมไหมครับ
ครับผมยินดีฮะเอ่อจริงๆก็อยากจะฝากก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากแล้ว
พระเจ้าตากใช่มี
ครับผมมีค่ายบางกุ้งมีชาวจีนมีชาวจีนพ้นทะเลล่องเรือมาขึ้นที่นี่
มีชาวจีนอ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ไออย่างบรรพบุรุษของผมก็ มาจากเมืองจีนเหมือนกัน
พ้นทะเลมาล่องเรือขึ้นที่นี่
พ้นทะเลเหมือนกันใช่ฮะใช่
อ๋อ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น วิวต่างๆแล้วก็ที่ขึ้นชื่อลือชาของชาวแม่กลองเลยก็คือหิ่งห้อย
หิ่งห้อยใช่ฮะอย่างบริเวณหน้าบ้านผมเนี่ยถ้าเกิดปิดไฟหมดเลยนะฮะหิ่งห้อยก็จะบินมาหาเลยโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งเรือไปชม
ใช่ไหมฮะ โอ๋เหรออยู่แถวแถวบริเวณนี้เลยเหรอพี่
ครับผม ใช่ฮะแต่ต้องปิดไฟนะครับต้องปิดไฟ
เขาตัวเขานิดเดียวใช่ไหมฮะนั่นแหละโอ้เพราะฉะนั้นใครมาพักที่บ้านกรนราได้ทั้ง
ครับ ครับ ฮะ
โดดลงเล่นน้ำคลอง
ครับผม
ดูหิ่งห้อย
ครับ
แล้วช่วงนี้โอ้ลมพัดเย็นสบายใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ใช่
อืมในกรณีนะครับพี่นุสมมุติว่าถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาที่บ้านกรนราเราเนี่ยรบกวนพี่นุช่วยแจ้งเส้นทางหน่อยว่าควรจะเข้าเส้นไหนยังไง
ครับผมเส้นทางมาบ้านกรนรานะฮะก็คือให้ยุดเส้นถนน เอ สามสิบห้า ก็คือพระรามสองนะฮะ
อ๋อเพชรเกษมจากกรุงเทพมา
อ่ากรุงเทพมาบรรจบกับเพชรเกษม
อ่าฮะฮะฮะ
นะฮะ ไม่ว่าจะมาจากใต้หรือมาจากกรุงเทพปั๊บต้องมาเส้น เอ สามสิบห้า
ครับ
เสร็จปั๊บแล้วก็พอถึงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง
อือฮึ
นะฮะให้ตัดเข้ามาที่ถนนสามศูนย์เก้าสามซึ่งเรียกว่าถนนธนบุรีปากท่อสายเก่า
อ๋อผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้ว
ครับผมวิ่งระหว่างปากท่อกับท่าน้ำสมุทรสงครามนะฮะ
อืม
บ้านบ้านกรนราเนี่ยจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของระยะ ถนนเส้นนี้ก็คือประมาณกมที่แปดถึงเก้า
แค่นี้เอง
ครับผม
แค่แปดเก้ากิโลเอง
ครับผมครับผม
โอ้โหหาง่ายมากเลย
ครับครับผม
นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมมาพามาเที่ยวบ้านกรนรานะครับแล้วก็มาไม่ถูกยังไงนะครับด้านบนพี่ชาลีเนี่ยนะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของพี่นุ นะครับโทรมาหากันได้เลยแต่ที่แน่ๆว่าควรจะจองล่วงหน้านะครับเพราะสถานที่แห่งนี้เต็มบ่อยมากนะครับห้องพักนี่จะโอ้โหจะมีคน รู้จักที่นี่กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยบรรยากาศของเราดีนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาทาง จังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กลองนะครับหรืออัมพวานะครับสถานที่แห่งนี้นะครับพี่ชลีแนะนำว่าควรจะมาพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีมากๆท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับพี่นุคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ